นี่ส่วนฝั่งน้ำเงินก็ถือว่าเจ้าถิ่นครับบุญใหญ่ ปอแหลมทองครับนี่ก็ซ้อมมาประมาณยี่สิบเอ็ดวันเต็มๆครับ อของสุกๆดิบๆนี่งดมาเป็นยี่สิบกว่าวันครับ แม่ ของข้าวนี่ไม่กินมายี่สิบกว่าวันครับพวกซกเล็กก้อยกุ้งประมาณนี้งดมา สองหมื่นกับหกพันสองร้อยนะครับคู่นี้ครับการันตีความมันครับ พงศักดิ์เล็กมารับค่าตัวนะพงศักดิ์เล็ก ฉลามขาวก็มารับหรือยังฉลามขาวเห็นมาถามอยู่
ดูว่าครับ บุญใหญ่เนี่ยคู่ปรับคู่รักคู่แค้นของผู้ใหญ่เกียรติยศนะ ส่วนทางด้านขวานทองเนี่ยโอ้ นี่พี่ประสิทธิ์เจ้าของฟาร์มวัวครับ นี่แล้วของสวนพริกนะ วันนี้เนี่ยความมั่นใจบอกว่า ร้อยห้าสิบเลยเว้ยงั้น
นี่ดูครับ นี่เอา เป่ามนเป่าคาถาแล้ว นี่ พระรามแผงสอน
อ่า
โอ้ไปดูท่าทีครับไปดูท่าที
เออ
ไม่ได้ยิง
เกียรติ ภาคที่สี่ครับแฟนๆครับ ส่วนสามก่อนหน้านั้นวิธีแดงผู้ใหญ่ไม่เหลือแล้ว นะ ตัววันนี้ครับมานิ่งมาเฉยกับรุ่นน้อง
ต้องบอกว่าแค้นข้ามปีครับแค้นมาหลายปี
โอ้ย น่าจะสามปีสี่ปีแล้ว
บุญใหญ่บอกว่าปีนี้ต้องสาสางให้มันจบมันสิ้นไป อ่าดูว่าปีใหม่วันแรกของปีหกแปดครับโอ้โหแม่โดนหมัดไปอีกแล้ว
แฟนหนึ่งเด้อเร็วแบวมันอยู่เด้อ พี่ไอ้แบวมันอยู่แฟนหนึ่ง
ยืนกันไม่ห่างครับคู่นี้ครับ
จะรีบไปไหนล่ะ
โอ้ซ้ายมาขวาคืนครับโอ้โหนี่
โอ้ยกลับมาพักแล้วเงินมาหน่อยนี่
แม่บุญใหญ่การดักด้วยศอกโอ้เข่าซ้าย
นะเป็นค่าโอ้ เฮ้ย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 ศอกขวาบุญใหญ่
เข่าศอกเอา
เน่ เอาอีกแล้ว
เอา
โอ้ ย เป
เออ
ดิครับเปแล้ว
ยังเมาอยู่ยังเมาอยู่
S S
โอ้เอา
S โอ้เอาครับแฟนครับ โอ้ ย มานี่มานิ่งครับบุญใหญ่
โอ้ นี่หวดพับนอกครับบุญใหญ่
S E S S O เฮ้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  นี่ดูจังหวะลีลาครับช้าๆนี่ตีแสกนะ
ต้นต้นนี่ของเขาอยู่แล้วครับบุญใหญ่ครับ แต่เกมไปปลายจะเป็นยังไงต้องลุ้นนะพี่แดงนะ
หัวหิน ต่อด้วยคู่ทหารเอกกับเกียรติศักดิ์ สิบสองครับบัวลอยหนุ่มเทศบาล สิบสองครับสิบสองนี่เป็นทางด้านของ
อ้าว
บัวดีกับทางด้านเพชรอุทัย
โอ้เกม ยกสามพี่แดงยกสามกำลังเข้มข้น โอ้ยกสองครับยกสองแหม อ่ะ เอ้ขวัญทองยกแรกนี่โดนไป แหม มีอาการมึนเลยครับแม่ดูว่ายกสองนี่ฟื้นหรือยัง โอ้มีศอกครับบุญใหญ่เอาศอกอีก
นี่ สาวแหล่สาวแหล่บ้านนามาแล้วเยี่ยมโอ้เยี่ยมโอ
มาด้วยหมัดโอ้นี่
้ แม่นี่มารยาทสวยงามครับบุญใหญ่ไปได้
โอ้สปิริตนี่ต้องยอมรับเลยครับ
แม่เนี่ยถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ ดันดันเสียบด้วยซ้ายหักมา ศอกซ้ายติดที่แสกหน้าบุญใหญ่ขวาขวาเอาหน้า ดันดันดัน ขวาบุญใหญ่ซ้ายขวานทอง
เดินครับขวัญทอง
แข้ง
เฮ้ยแข้งขวาไป ขวาเอามา เอ้าฮุบมาคล้อง
เอ๊ะ
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังทำอะไรก็ไม่ค่อยถนัดครับ
อย่านะอย่านะ
คู่นี้นี่วัดกันที่เกมเป็นปลายครับคู่นี้ แม่วันนี้บุญใหญ่นี่มีศอกครับแม่ขวัญทองก็มีเหมือนกัน นี่รวบครับรวบ อ่าพี่เลี้ยงลงนะพี่เลี้ยงลงนะฝ่ายน้ำเงินนะไม่เกี่ยวครับ เออไม่ต้องไปสัมผัสนักมวยนะครับ โอ้มีเลือดแล้วครับ ขวัญทองทิ้งศอกของเสียเซ้งบุญใหญ่ เอาเลือดกำเดาไหลแล้ว ขี้โมกแดงแล้วครับขี้โมกแดงแล้ว โอ้ไอ้หมัดตัดลำตัว
เลือดกำเดาทะลักแล้วโอ้ยศอกขวาบุญใหญ่เฮ้ยเฮ้ยซ้าย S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  เฮ้ยศอกกับบัดดูแตก แม่จมูกแตกแล้วแต่ได้ ทีขวาครับแทงขวาครับขวาทองขวาต่อยขวาไปบุญใหญ่ขวาบุญใหญ่ ขางทอง ทองขวาทอง โอ้ย น่าดูว่าท้ายๆนี่ เอส ศอกขวาแข้งขวาแข้งขวาต่อยซ้าย
โอ
ศอกซ้าย
้ เอา
ขวาไป ขวาไป
โอ้โดนแล้วโดนแล้วบุญใหญ่
เอาเอา เนี่ยหนังม้วนเก่าครับนำมาฉายใหม่หรือจะโอ้
โอ
ย้
ดังด้วยซ้าย
ศอกขวาบุญใหญ่ศอกโอ้ยแฟนๆเอ้
โอ้
ยโอ้
ย
ยเอาแล้ว
เอา ลุกไปลุกไป
โอ้ ยแฟนๆเอ้ย แล้ว โอ้ย โอย
หายใจไม่ทั้นครับ
นี่ครับพระเอกมิวสิก
เออสุดรอสุดรอ
โอ้ย เขาบอกว่าครับ